สัมผัสความสดชื่นหน่อย
ข้างหน้าครับขับตรงไป เลยวัดนะครับพอเลยวัดประมาณนักห้าร้อยเมตรจะมีทางเลี้ยวซ้าย จะไปอีกสี่สิบห้ากิโล
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็จะผ่านข้างหน้า
จากจุดที่เจ้าหน้าที่แนะนำขับไปอีกประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง ตลอดเส้นทางเป็นริมเขา ทางคดเคี้ยวขึ้นลง แต่ถนนทางดี ขับไม่ยาก ก่อนถึงก็จะมีร้านค้าปั๊มน้ำมัน จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ผู้ใหญ่สองครับ
มีสัตว์เลี้ยงมาด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ได้จ่ายค่าค่าอุทยานมาแล้วครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่คนละ หกสิบ แล้วก็ ลด สามสิบ บาท อีกหนึ่งกิโลก็จะถึงแล้วครับ น้ำตก เดี๋ยวไปดูกันข้างในครับ
ลากตัวบัตรค่าเข้าค่ะ ตรงไป ห้าสิบ เมตร เลี้ยวขวาตรงไปลูกศรสีเหลืองนะคะ แล้วก็วนรถเข้าไปจอดด้านในเลยค่ะ
ครับผม มาถึงแล้วครับ ขับสบายๆ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไป ประทับตาอุทยานครับ ที่จุดบริการนักท่องเที่ยว สวัสดีครับ
นะคะแล้วก็ตรงนี้จะได้เป็น นก สมเสร็จแล้วก็ช้างค่ะ แต่จะเป็นสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าเขาเซ็นใส่กระติกสติกเกอร์
อ๋อได้ครับยินดีครับ
เพราะว่าเจ้าตัวไม่มา
อ๋อได้ครับ
อันนี้เจ้าตัวหยุดค่ะ
ครับผม เจ้าตัวหยุดก็ยังได้ลายเซ็นนะเพราะว่าทำเผื่อไว้ละ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
นักท่องเที่ยวมาปกติก็จะส่วนมากก็จะมาล่าลายเซ็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ละแบบเอาให้ครบเลย
ค่ะ
ไปจุดชมวิวเขื่อนศรีนครินทร์ ด้านหน้า ลานหญ้านี้จะเป็นพื้นที่ของลานกางเต็นท์ทั้งหมด น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นแยกออกเป็นด้านล่างและด้านบน ชั้นที่หนึ่งชื่อดงว่าน ชั้นที่สองชื่อม่านขมิ้น ชั้นสามวังหน้าผา ชั้นสี่ฉัตรแก้ว ชั้นห้าไหลจนหลง ชั้นหกดงผีเสื้อ ชั้นเจ็ดชื่อร่มเกล้า จากป้ายระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร จะเจอน้ำตกชั้นที่สี่ ฉัตรแก้ว ที่นักท่องเที่ยวจะถ่ายรูปมากที่สุด จากชั้นสี่เดินระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะเจอชั้นสาม ชื่อวังหน้าผา และจุดบริการเสื้อชูชีพและฝากของใช้ ตรงนี้เป็นจุดเล่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เล่นได้หมดเลยสามสองหนึ่ง
ชั้นที่สามที่สองที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะหกเจ็ดก็เล่นได้ค่ะ
อ๋อหกเจ็ดก็เล่นได้ก็
ใช่ อันนี้คือชั้นที่สามค่ะ
ชั้นที่สาม
ชั้นสาม
ลงไปก็คือ
เดินลงไประยะทางร้อยห้าสิบเมตร เป็นน้ำตกชั้นที่สองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จากชั้นที่สองไปชั้นที่หนึ่งก็ร้อยห้าสิบเมตรเหมือนกัน
ฮะเราสามารถ
ค่ะเล่นได้หมดทุกชั้น
เอาชุด อุปกรณ์อะไรมาฝากที่นี่
ได้ค่ะได้
แล้วก็มีให้เช่าชูชีพ
ให้เช่าชูชีพค่ะ ตัวละยี่สิบบาทค่ะ
เสื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
อืมปิดปิดกี่โมงครับ
ข้างล่างสี่โมงครึ่งค่ะ ตรงนี้เล่นได้ถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศของชั้นที่สามของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับ ตรงนี้ลงไปนั่งเล่นนั่งแช่ได้สบายมากเลย ห้องปฐมพยาบาล รองรับนักท่องเที่ยวที่เกิดหน้ามืดเป็นลมผู้สูงอายุ นี่คือทางไปน้ำตกชั้นที่ หนึ่งและสอง จากชั้นสามเดินสบายๆระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เจอน้ำตกชั้นสอง ม่านขมิ้น เป็นชั้นที่นักท่องเที่ยวนิยมเล่นน้ำมากที่สุด วิวสวยที่สุด จุดเล่นน้ำมากที่สุด ถ่ายรูปก็สวยที่สุด จากชั้นสองเดินตามสะพานไม้มาระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่ง ชื่อดงว่าน
เต็นท์น้ำตกชั้นที่หนึ่ง แล้วก็เป็นท่าเทียบเรือ ตอนนี้เรามาชั้นล่างสุดของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น นี่คือชั้นที่หนึ่งแล้วก็เป็นท่าเทียบเรือ ป้ายเขียนไว้นะครับเนี่ย
จากป้ายแผนที่ชั้นบน ลงมาชั้นที่หนึ่งดงว่าน ระยะทางเดินประมาณ ห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ปกติก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำตรงจุดนี้สักเท่าไหร่ เพราะไกลด้วยแล้วก็จุดเล่นน้ำน้อย
ก็ส่วนมาก
เราลงมาเพื่อมาถ่ายให้ผู้ชมได้ชมกันครับ
สองสาม
ว่าด้านล่างเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกโอ้ย โอ้ มันมีช่วง ช่วงลึกอยู่ เออ อ๋อตรงนี้ลึก ลึกลึกเท้าไม่ถึง สระน้ำส่วนตัว ตอนนี้คือสระน้ำส่วนตัว บ่ายสามโมงจะครึ่งแล้ว ไม่มีคนเลย โอ้ ระวังนะครับระวังลื่น ระวังลื่นโอ้โห ตรงนี้น้ำแรงมากอ้าวกลัวจะปลิวอยู่แล้ว โอ้ยข้างล่างเป็นไงอะ ลึกป่ะ โอ้ โอ้ยน้ำแรงมากเฮ้ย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 หน่อยช่วยหน่อย เป็นไงเชือกเหรอ สัมผัสความสด <laughs> สัมผัสความสดชื่นหน่อย โอ้ย ตรงนี้แรงสะใจมาก อ่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสิบห้าแล้ว เราเล่นน้ำตกกัน ได้เต็มที่แล้ว แบบ สะใจแล้วอ่ะ ตอนนี้ต้องไปหาจุดจอดนอนของเราว่าที่ไหน เดี๋ยวไปดูครับไปหาที่จอดนอนก่อน
เป็นไงบ้าง
เหนื่อย หายใจไม่ทัน เดินขึ้นนี่เหนื่อยมาก
เราสบาย เราเดินเฉบเฉบ
นี่เพิ่งสี่โมงเองเดี๋ยวขึ้นคืนแล้วอ่ะ
จะเหนื่อยหอบอยู่นะพวกเรา โอ้โห เสียงน้ำตก สุดยอดเลย
ห้องน้ำของทางอุทยานมีหลายจุดหลายห้องมาก ที่ชี้อยู่นี้ใช่หมดเลย ส่วนที่เราเข้าจะใกล้กับลานจอดรถ ห้องน้ำชายจะมีอ่างล้างหน้าสี่จุด โถฉี่สองโถ ห้องอาบน้ำแบบขันตัก สองห้อง ห้องส้วมชักโครกสองห้อง และส้วมซึมหนึ่งห้อง
อ่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเราก็ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย แล้วก็ได้จัด จุดจด รถ ได้จัดรถนอนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกางผ้าใบปูที่นอนในรถเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็ ลานจอดรถก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เงียบเลย นักท่องเที่ยวก็มีประปรายนะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นลงเรื่อยๆ ก็จะมี เมฆฝนครึ้มๆลอยมา จุดที่เราจอดตรงนี้ ข้ามไปเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกชั้นที่ห้า หก เจ็ดแล้ว แต่เราอาจจะไม่ได้เดินขึ้นไปเพราะมันใช้ระยะวะระยะทางประมาณ กิโลกว่าๆ หนึ่งพันสามร้อย เมตรเราก็เลย ขอ เล่นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เล่นไม่ได้ อ่าก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่อไปก็จะ ทำสุกี้กินกัน ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม บรรยากาศในอุทยานเขื่อนศรีนครินทร์ ไฟสว่างดีครับ ไฟห้องน้ำเปิดเยอะมาก ก็ยังเห็นวิวเขื่อนศรีนครินทร์ไกลๆนู่น นี่นี่หน้าเต็นท์ของเรา บ้านหลังน้อย รถบ้านหลังน้อย แต่รถบ้านแท้ๆอยู่ข้างๆ Good morning ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ บรรยากาศอุทยาน ตอนเช้าๆ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ เมื่อคืนก็ฝนฝน ฝนตกตกหยุดหยุด ตกไม่แรงนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสอง องศาครับ อากาศเย็นสบายมาก ตรงนู้นครับเห็นหมอกบนยอดภูเขาด้วย บรรยากาศตอนเช้าก็สวย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ